น่าดีใจแทนคนตรังและอุ่นใจได้ว่าหนังตะลุงจะไม่ตายจากชุมชนแน่นอนนะครับเพราะยืนยันได้ว่ายังมีเยาวชนที่เขาสนใจหัดเรียนรู้หนังตะลุงและมีครูหนังตะลุงที่ทุ่มเทจับมือสอนอย่างเต็มกำลังนะครับเปิดวิชาลัยหนังตะลุงให้ลูกหลานมาสืบทอดกัน เบื้องหลังฉากการแสดงหนังตะลุงมีครูประกบแล้วก็สอนลูกศิษย์อย่างตั้งใจแบบนี้ครับที่บ้านในหนังหมู่ห้าตำบลนาวงอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังของครูอนันต์สิกขาจารย์เป็นผู้ที่มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรมสาขาศิลปะการแสดงหนังตะลุงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แชมป์หนังตะลุงแห่งประเทศไทยรางวัลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเปิดเป็นวิชาลัยหนังตะลุงศูนย์ฝึกอันดามันอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับมีโรงหนังตะลุงถาวรเล็กๆแบบนี้เอาไว้สำหรับฝึกฝนเยาวชนที่สนใจรักการแสดงหรือว่าอยากจะเรียนรู้การขับหนังตะลุงได้มาฝึกซ้อมกันและครั้งนี้ครับได้งบประมาณสนับสนุนจากกองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรมกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมเป็นครั้งที่เจ็ดนะครับในการเปิดโครงการสอนหนังตะลุงเยาวชนตอนที่หนึ่งเกร็ดความรู้จากครูหนังเชิงปฏิบัติการ เยาวชนที่มาร่วมการฝึกหัดขับหนังตะลุงในครั้งนี้ครับจะได้ลงมือปฏิบัติจริงคุณผู้ชมผ่านการแสดงบนโรงใหญ่ทำการแสดงหนังตะลุงจริงๆเลยครับโดยหนังครูอนันต์เนี่ยจับมือสอนเด็กๆในการเชิดและก็การขับกลอนหนังและยังมีในหนังตะลุงชื่อดังในจังหวัดตรังนะครับและจังหวัดใกล้เคียงอีกกว่า ยี่สิบ คณะเนี่ยใช้เวลา สองวันสองคืนมาร่วมทำการแสดงให้น้องๆเยาวชนเรียนรู้จากบรรดาเหล่าครูหนังชื่อดังเหล่านี้ครับ แล้วก็มีเยาวชนรุ่นพี่ที่เคยผ่านโครงการดังกล่าวนี้มาแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยเขามีคณะหนังตะลุงเป็นของตัวเองครับไปรับงานแสดงได้แล้วด้วยก็มาร่วมขับหนังตะลุงด้วยกันครับ
ครับใช่ครับถูกต้องถูกต้องครับ คือเราต้องการที่จะส่งไม้ต่อนะครับเป็นเป็นไม้ซึ่งเราก็อายุมากแล้ว นะมีความรู้ก็ถ่ายทอด ไปเรื่อยๆ โครงการแต่ละโครงการก็ คิดค้นขึ้นมาว่าจะทำอย่างไรโครงการที่จะทำให้เด็กๆได้ ได้รับความรู้มากที่สุด
ต้อง ปรับใช้เหมือนว่าการเล่นก็ให้ร่วมสมัยขึ้นแบบนี้ครับ ให้ทันเหตุการณ์
อ๋อ เหตุการณ์ สถานการณ์
ใช่ครับ
มา มา มาใช้ด้วย
ครับ
อืม ค่ะ ดูแล้วเหมือน คือหนักใจไหม หนักใจไหมคะ ที่ถ้า ถ้าสมมุติถ้าเราอยากจะใฝ่ฝัน ใฝ่ฝันอะไรบ้างตอนนี้ใฝ่ฝันอยากจะเป็นหนังตะลุงแบบไหน
อยาก
อยากมีชื่อเสียง อยากเป็นยังไงบ้างคะ
อยากมีชื่อเสียง ให้พอได้มีงานก็พอแล้วครับ
อ๋อ
น้องวรากรคนนี้ครับคุณผู้ชมเขามีช่อง YouTube เป็นของตัวเองครับชื่อหนังน้องพีทลูกทุ่งวัฒนธรรมสนใจก็ไปติดตามกันได้ครับหรือว่าจะติดต่อน้องไปทำการแสดงก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม เจ็ด นะครับซึ่งเยาวชนที่ผ่านโครงการนี้ได้ไปเรียนรู้จากครูหนังมืออาชีพหลายท่านนะครับเขานำวิชาความรู้เนี่ยไปทำการแสดงเป็นอาชีพเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้ครับ ส่วนหนังครูอาจารย์อนันต์สิขาจารย์นะครับถ้าใครสนใจอยากติดต่อหนังตะลุงการแสดงก็มีเบอร์ครูไว้ให้ติดต่อกันนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด ครับ